มีที่เดินทางมาสักการะบูชา
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง
เลยครับ
ในรายการซอมบี้อีสาน
ดอกไม้ไว้ด้านนอกเลยครับด้านนอกนะครับด้านนอก
พาพี่น้องมาเที่ยวเมืองจันทบุรีครับ
มีเจตังจ่ายอยู่นะครับก็สายตาก็ดี
พาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่สำคัญ ที่
นะครับป้ายก็ฟังให้ดีนะครับ
เป็นจุดสำคัญของ ชาวจังหวัดจันทบุรีครับ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งศาลพระเจ้าตากครับผม
เพราะฉะนั้น ก็เรียนเชิญนะครับเราจะร่วมเป็นโรงทานสามสองบาทก็ได้
มันมีความสำคัญกับ พี่น้องจันทบุรีจังไดครับ
ในจำนวนนี้ก็เอาไปช่วย
พระเจ้าตากนี่เดิมเพิ่นรวมไพร่พลอยู่นี่ครับตั้งแต่สมัยปีพศสองพันสามร้อยสิบนะครับ
ผู้ยากไร้ แล้วก็ตั้งโรงทานถวายที่มีงานต่าง
รวมไพร่พลอยู่นี่ได้ประมาณห้าร้อยคน
และเรื่องการกุศลนะครับท่านก็บริจาคได้
ตีฝ่าวงล้อมเข้ามา ไปจนได้ชัยชนะกอบกู้เอกราชกลับมาได้ครับ
นะครับเห็นแล้วก็มาร่วมกัน
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งข้างในศาลว่ามันเป็นจังไดแหน่ครับมีหยังแหน่
นะครับ ถ่ายรูปพระองค์ท่านไปนะครับแล้วก็ถ่ายรูปตรงนั้นเป็นเทวรูปประจำพระองค์ท่าน
สิงามส่ำใดตามผมมาครับพี่น้อง
อายุกว่าสามร้อยปีอยู่ในกรอบทองคำด้านในข้างฝาผนังนั้นจะมีลายพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงรงพระปรมาภิไธยไว้ในศาลพระเจ้าตาก นะครับต่อไปก็จะมีรูปทรงม้าและรูปทหารเอกเทียมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่น นะครับรวมด้านหน้าด้านบนด้านข้างนั้นก็ได้รับการบริจาคจากประชาชนเช่นเดียวกันท่านมาร่วมบริจาคถือว่าเป็นเรื่อง ร่วมการกุศลและก็ช่วยกับพระองค์ท่านนะครับในฐานะที่พระองค์ท่านมี เมตตากับลูกหลานของพระองค์ท่านนะครับและเราจะทำพื้นที่นี้ให้สม
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักกับผมนาวาเอกปณทุมพงศ์ประธานคณะกรรมการบริหารศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอกล่าวประวัติโดยย่อของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นพระองค์ชื่อเดิมชื่อว่าสิน มารดาบิดาของท่านคือนายไหทองมารดาชื่อนางนกเอี้ยงตระกูลแต้ หลังจากที่พระองค์ อยู่ในเยาว์วัยได้บวชสมณเณรจากนั้นก็ได้บวชเป็นพระสึกจากพระเข้ารับราชการในสมัยพระบรมโกศ ไปปกครองที่จังหวัดตากทำความดีความชอบประชาชนในจังหวัดตากสมัญญานามพระองค์ท่านว่าตากสิน ระหว่างที่อยู่ที่จังหวัดตากนั้นได้รับข่าวสารจากกรุงศรีอยุธยาว่าเสียแก่ข้าศึก พระองค์ส่งคนลงมาช่วยพร้อมด้วยนำทัพลงมาแต่ปรากฏว่าตกอยู่ในวงล้อม ของข้าศึกพระองค์คิดแล้วว่าถ้าไม่ทำกิจการใดสักอย่างหนึ่งจะต้องเสียกรุงไม่แน่แท้ จากนั้นพระองค์รวบรวมทหารม้าได้ห้าร้อยนาย ตีฝ่าวงล้อมมาจาก กรุงศรีอยุธยาเข้ามาทางปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและไปถึงจังหวัดตราด ระหว่างที่ออกมานั้นได้โดนต่อต้านจากข้าศึกพระองค์ปราบปรามได้กำลังพลติดตามมา สี่พัน นาย เมื่อถึงจังหวัดตราดนั้นไม่สามารถตั้งฐานทัพได้เนื่องจากเป็นพื้นที่ราบข้าศึกสามารถเข้าตีได้ทุกทิศทาง พระองค์จึงได้รับคำเชิญจากเจ้าเมืองจันทร์ซึ่งขณะนั้นเข้ากับเนเมียวสีหบดี นะครับเอาใจออกห่างจากพระองค์ท่านเชิญมาให้เข้าทางจวนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี แต่พระองค์ท่านไหวทันว่าถ้ามาทางนี้จะต้องถูกเก็บจนเป็นแน่แท้พระองค์เข้าทางด้านหลังค่ายตากสิน นะครับวัดบ้านลุ่มเข้ามาทางด้านหลังเสร็จแล้วเข้ามาเอากำลังพลมาไว้ในค่ายตากสิน สี่พัน นาย จากนั้นเมื่อรวบรวมกำลังพลเรียบร้อยแล้ววันที่สิบสี่คือวันทุบหม้อข้าวหม้อแกงรวมพลคนกู้ชาติของ พระเจ้าตากสินมหาราชจากจันทบุรีไปสู่กรุงศรีอยุธยา พระองค์ให้ทหารรับประทานอาหารทุกคนที่เหลือเททิ้งให้หมด จากนั้นประกาศต่อหน้าแถวทหารว่าพรุ่งนี้เราไปกินข้าวที่เมืองจันทบุรีหากตีไม่ได้จงตายเสียให้หมด นะครับจากนั้นวันที่สิบห้ามิถุนายนสองสามหนึ่งศูนย์ เวลาตีสามพระองค์ทรงช้างพังคีรีบัญชร นะครับกับช้างอีกเชือกหนึ่งติดตามไปเข้าตีเมืองจันทบุรี ปรากฏว่าช้างเชือกนั้นอาจไม่ทราบชื่อนะครับว่าได้ถูกปืนใหญ่ฆ่าศึกเสียชีวิตส่วนพังคีรีบัญชรนั้นบาดเจ็บพระองค์เข้าตีเมืองจันทบุรีปรากฏว่าเจ้าเมืองจันทบุรีหนีประชาชนถวายพักแด่พระองค์ท่าน หนึ่งพัน คนรวมไปแล้ว ห้าพัน นายคัดเลือกผู้มีความรู้มีความสามารถเพื่อจะไปต่อเรือรบที่อู่ต่อเรือเสม็ดงามนะครับหนึ่งร้อยลำโดยเอาสำเภาจีนมาเป็นต้นแบบลำนั่งได้ละห้าสิบคนจากนั้นพระองค์ท่านเมื่อถึงเวลาก็ให้ทหารลงเรือนะครับเพื่อพายไปที่กรุงศรีอยุธยาเลาะชายฝั่งทะเลเรื่อยไปผ่านสิบหนึ่งจังหวัดของประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดระยองชลบุรีปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราสมุทรปราการกรุงธนบุรีปทุมธานีนนทบุรีและไปที่อยุธยาค่ายโพสามต้นเข้ายึดเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนสองสามหนึ่งศูนย์นับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็หกร้อยห้าสิบสามปีจากนั้นพระองค์ในประวัติขององค์ท่านนั้นขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองสามหนึ่งหนึ่งนะครับขึ้นครองราชย์ได้สิบห้าปีพระองค์ก็สิ้นพระชนม์แต่พระองค์ท่านนั้นไปบวชอยู่ที่วัดเขาถ้ำคุณนมตำบลบ้านเกาะอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชจะเห็นได้ว่าพระองค์เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญแลกไว้เพื่อประชาชนชาวไทยนะครับอันนี้ก็เป็นประวัติโดยย่อของพระองค์ท่านครับ
ครับผมก่อนก่อนก่อนจาก ท่านผู้ชมไปนะครับอยากอยากให้คุณพ่อฝากถึง ผลที่ตั้งแล้วก็ เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาที่มาจันทบุรีได้มากราบไหว้ศาล
อ๋อครับ ครับ
ครับ
ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักในประเทศไทยทุกหมู่เหล่าก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
มาจังหวัดจันทบุรีขอให้มาสักการะบูชาแด่พระองค์ท่านเพราะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ตั้งทัพของพระองค์ท่านสถานที่ต่างๆที่ท่านเสด็จผ่านมานั้นเห็นว่ามีพระเจ้าตากตรงนู้นตรงนี้แต่ทว่าตรงนั้นเป็นที่เสด็จผ่านของพระองค์ท่านเพื่อให้ประชาชนได้มาสักการะที่นี่นะครับแล้วก็จากนั้นสิ่งต่างๆที่เราพัฒนาเข้ามาตอนนี้นะครับเพิ่งเริ่มมาดำเนินการหลังจากที่ผมได้รับหน้าที่เป็นประธานเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นจะพยายามทำให้ดีที่สุดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ สำหรับพื้นต่างๆที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับได้รับการบริจาคจากประชาชนทั้งสิ้นแม้กระทั่งพรมด้านในและได้รับต้อนรับ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่เสด็จมาสองครั้งแล้วนะครับคือฟ้าหญิงอุบลรัตน์และพระเทพนะครับได้เสด็จมาหน้าสถานที่แห่งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับมานั้นจากการบริจาคของประชาชนเพราะฉะนั้นทุกคนเป็นเจ้าของศาลสมเด็จเจ้าตากสินมหาราชมิใช่คนใดคนหนึ่งครับ
ครับผมก่อนจากท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านท่านประธาน
ครับ
อ่าประธานอะไรนะครับ
คณะกรรมการ
ประธานคณะกรรมการเนาะพระเจ้าตากสินนะครับ
ศาลสมเด็จเจ้า
อ่า
นาวาเอกมนัส ท้วมพงศ์ครับ
ครับผมเป็นอย่างมากครับที่ให้ข้อมูลให้กับพวกเราได้รู้ว่าประวัติความเป็นมาของศาลพระเจ้าตากสินประวัติของพระเจ้าตากสินเป็นยังไงมายังไงครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องนั่นก็คือประวัติความเป็นมาของพระเจ้าตากสินมหาราช พระที่เพิ่นกอบกู้เอกราช ชาติไทยเฮาจากกรุงศรีอยุธยา
ก็เชิญเลยนะครับท่านเดินทางมา
เมื่อสมัยพศสองพันสามร้อยสิบนะครับ ถึงว่า
ลูกหลาน
ข่าวๆครับ เมื่อนี้ก่อนจากพี่น้องไปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ลูกหลานมาไกล นะครับเป็นรับ
กดสั่นกระดิ่งด้วยครับ
ของตอนแดดร่ม
เพื่อจะได้รับชมช่อง
เพราะฉะนั้นท่านเดินทางมาถึงที่นี่แล้วถือว่า
ของเฮาในคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับมื้อนี้ จากพี่จากน้องไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ได้ร่วมบุญได้ร่วม